แข็งแรงเลย สวัสดีจ้า
เฮ้ยเขาไม่ให้จับ
อ้าวขอโทษขอโทษนะครับ
<laughs>
ขอไปขอไป โอ
ใจ้ดีเอ้ยดูดิดูดิ
อืม อืม บ๊ายบาย
<laughs>
วันนี้นะคะน้องแฝดของเราก็อายุ 3 เดือนกว่าแล้ว เราเข้ามาตอนเย็นๆปรากฏว่าน้อง เริ่มมีความซนขี้เล่น แล้วก็อยากเล่นกับคน
โอเค
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ให้ เราไปสัมผัสตัว เพราะว่าก็ยังห่วงสุขภาพน้อง คงต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะคะ ถึงจะได้สัมผัส ตอนนี้เราเห็นงวงเขาอะนิ่มๆ แล้วเขาก็อยากจะเล่นกับคนด้วย
คัน คัน คันคัน เล่นกันนะ เขาเอางวงพันกัน ดูดิ เหมือนมือเลย ตรงสะโพกบวม ดูแอคดูเขาคันนะดูเขาคันนะ
เขาก็จะเหมือนเด็กๆนะคะที่ไม่อยู่นิ่ง มีกิริยาอาการ ต่างๆนานาให้เราได้เห็น ขณะที่เราดูนั้นก็มีนักท่องเที่ยวเดินออกมาจากทางด้านหลังนะคะ
เดินไปด้านหลัง
เป็นกลุ่มใหญ่เลย เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าเขาไปดูอะไรกัน
มาใกล้จัง คันนะ คัน หูใหญ่เลย ตัวโตแล้วเนาะ
อืมอืม
เอางวงใส่เข้าไปในปากตัวเองเยอะ
นี่เป็นบริเวณด้านหลังที่เราจะเห็นช้างเดินผ่านกันไป เป็นสระน้ำค่ะ แล้วเราก็ย้อนกลับมาดูน้องแฝดต่อ ตอนนี้น้องอายุ3เดือน สามารถที่จะดูดนมจากเต้าของแม่ได้ ตอนที่เรามาใหม่ๆน้องกินนมแม่ไม่ถึงนะคะ ก็จะต้องชงนมให้เขา แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังช่วยอยู่ น้ำนมแม่ไม่ค่อยมีอะค่ะ
เอาสูงนะ ถ่ายเอาสูงนะ อ่ะเข็นไปนู่นเลย
เวลาที่เรามาที่นี่ทุกครั้งนะคะ เราก็อดไม่ได้ที่จะไปซื้อ
ต้องใช้ลากเข็นก็ได้
ผักผลไม้มาให้พวกเขา
หน้าไม่ได้
สัตว์ตัวโตๆที่หิวตลอด
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวหยิบกินเอง <laughs> เดี๋ยวเขาหยิบเดี๋ยวแบ่งให้ตัวอื่นด้วย ตัวละนิดตัวละหน่อย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งน้องกินนมอยู่ <laughs> อุ๊ย
โอ้
อ้าวแอคให้อะไรดี
อะไรสวย
ข้าวโพดก็ได้เหรอดูเป่าลมมาดิ
อ๋อกินทั้งอันเลยเหรอแรงอ่ะ ตรงโน้น
โหดนะแอคให้แม่ก็จับโกรธนะโกรธนะ
ทำไมอ่ะ
หนูไปจับงวงเขา
เหรอโอ้โห
ไม่ชอบเหรอ ไม่ยอมไม่ยอม
แตงกวาด้วย
เนี่ยมากินอย่างเงี้ยแล้วหนูก็จับ
ไม่ว่ามั้ง
ไม่ให้ ไม่ให้แล้ว
อ้อยอ้อยอ้อยเออเอาอ้อยบ้างแฮะ อ้อยอ้อย นั่นมันข้าวโพด เออ
เหวี่ยงทิ้งอ่ะ
กล้วยทีละสองลูก มันน้อย
ไม่ให้แล้ว ไม่ให้แล้ว ไม่ให้แล้วจะไปแล้ว
เฮ้ยเนี่ยถอยเลยนะ
ไปกินอ้อยต่อ
เขาไม่ได้แกล้งทิ้งตวัดมันตวัดหลุด หายไปแล้ว
ตัวอื่นนะ เอาไปให้ตัวนู้นด้วย
น้องฉี่ช้าง โอ้ยไม่กลัวเลยอะ
ไปเล่นน้ำ
เรากลัวแทบตาย
ส่งให้มัน ฮะ
พี่ไปส่งในปากเลยนะ
แล้วเวลาลงน้ำอ่ะให้ฉันดูใครอ่ะ
สวยใช่ไหม
ฮะ
ทำไมไม่กลัวเลยวะ
เวลาลงน้ำให้ฉันดูใครก่อนเนาะ
ลูกเจ้าของ
ให้อีกให้อีก พี่ อย่าใกล้นัก เดี๋ยวเหอะ
เขาไม่ได้มาตรวจเขามาหาเสียงช้าง อ๋อ
ให้ตัวนู้นด้วยพี่ตัวนู้นเมื่อกี้โกรธไปเที่ยวแล้วหิว มองตามเลยนะมองตาม
เออไปปะเนี่ย
อื้อหือ
โอ้ตัวเหี้ย
เอาอีกไหม
<laughs>
เลิกโวยวายได้แล้วนะ ฉันซื้อมาง้อเธอเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ไม่เต็ม
ตัวเขาใหญ่
จับไม่ได้ไง
ไม่สบาย
เขาน่าจะป้า
โอ้ทีเดียวเลย
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้แสดงว่ากลืนไม่ลง
<laughs> ไม่เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้อ้อยขวาง
อ๋อ
เนี่ยยังห่วงอ้อยอยู่ เออโหอันนี้เหวี่ยงเลยอะ
โอ้ยเรา
<laughs> เร็ว
ขี้มูก
โคตร
มาก
เธออ่ะ
ไว
ขี้มูกเธอเต็มแขนเราเลยนะ
<laughs> แต่เมื่อกี้ตัวโน้นแกล้งก็ไม่ว่าเนาะแกล้งแกล้ง
เธอถือออกไป
เหี้ยแล้วเนี่ย
อื้อหือ
โอเค
เพลินเลย
last one โอเค
<laughs> บายบาย บายบาย มาทางนี้แล้วแอคมาทางเราแล้ว <laughs> ยังไม่อิ่มใช่ไหม
รู้ว่า เอาแล้วมา
อุ้ย เนี่ย เนี่ยดูตรงคอเขาดิ
แล้วก็ ร่มมา
ขอจับหน่อยได้ไหม ขอจับหน่อยได้ไหม
อุ้ยน้ำอะไรเนี่ย
น้ำลาย
เยอะจัด
หิว
หิวหิวมากเอาแตงกวาก็ได้ลูก
อยากกิน ส่งไปอย่างนั้นเลยครับ
เมื่อกี้อะ งำงำเหล็กเลยแอกมือ
ส่งไปเลยสองลูกสามลูก
พี่ถ่ายพี่ถ่าย โหอย่างเร็วเลยอะ เร็วจัดเลยเราเนี่ยอื้อหือ เอา ให้เขาไปเก็บอันนู้นก่อน เก็บอันนู้นก่อน เนี่ย
เก็บไม่ถึง
หล่นเนี่ย เออ
ไม่ยอม
เร็วมากเลยอ่ะ
โอ้
แอกเบาๆ ไปให้ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็ก เอาย้ายมาด้วย เขาจะให้ลูก
ลมแรงมากนะ
ลมแรง อ๋อชื่อแก้ว
แก้วแก้วแตก รีบเกินไปแก้วแตกหมด ชุ่มหมด ให้อาหารจนอาบน้ำใหม่
เดี๋ยวจะไปอาบใหม่ หมดแล้วนะจะหมดแล้วเนี่ย
ไปแล้ว
หมดแล้ว ดีแล้ว
มาที่นี่ทีไร ได้เห็นพวกเขาได้ดูได้เล่นได้ให้อาหาร เราก็มีความสุขกลับไปทุกครั้ง
โอ้โห ไม่ต้องใช้รถกระบะเลยนะ เก่ง ใช่เด็กคนที่เราเห็นไหม
ใช่
แหมเท่จริง เก่งจังเลย